ตำรวจว่ายังไงบ้างคะ แล้ว คุณตาได้บอกตำรวจหรือเปล่าคะว่าสงสัยใคร
ทั้งเหนื่อยทั้งหิวแล้วค่ะพ่อ
ตายจริง ขอโทษทีนะคะน้าก็มัวแต่ห่วงเรื่องโจรนะคะ เลยลืมนึกไปว่าเวลาอาหารเนี่ยไม่ควรที่จะพูดเรื่องเครียดๆขอโทษนะคะ ป้าจ๋าตักข้าวที
พรุ่งนี้ตาขอเริ่มงานเลยนะคะไม่อยากพักแล้ว
ไม่ได้นะตา เกิดมีคนคิดทำร้ายคุณอีกอะ ผมไม่ไว้ใจอะ กลัวเหตุการณ์จะซ้ำรอยเดิมอะ
ไม่ต้องกังวลหรอก พ่อจ้างบริการมาคุ้มกันยายตานะ เข้ามาก่อนสิ
ชื่ออะไร
เจดครับ
นี่คุณโสภิตา หรือจะเรียกสั้นๆว่าคุณตาก็ได้ เขาจะเป็นเจ้านายโดยตรงของเธอ
ฉันไม่จับมือกับลูกน้อง ตกลงนายหลอกอะไรพ่อจะกันแน่ พ่อถึงยอมให้นายมาเป็นบอดี้การ์ด
ถ้าอยากรู้ คุณก็ไปถามพ่อคุณเองสิ
อย่าคิดว่าฉันไม่กล้าบอกพ่อนะ ว่านายเป็นมือปืนที่จับตัวฉันไป
ก็ไปบอกเลยสิ ปากก็ปากคุณ ผมจะห้ามอะไรได้อะ
นายกลับมาอีกครั้ง ต้องการอะไรกันแน่
อดีตอาชญากรอย่างผมจะต้องการอะไรอะ นอกจากเงิน แต่ขืนให้ผมรอเอาจากคุณเนี่ยชาตินี้ผมคงไม่ได้อะสู้ผมเปลี่ยนเจ้านายเป็นท่านประธานโพคิน น่าเชื่อถือว่าคุณหลายเท่า
เคยได้ยินว่าหลักการทำงานของบอดี้การ์ด คือยอมตายได้แต่นายต้องรอด และมีความทรหดอดทนสูงเป็นพิเศษ ฉันเองก็อยากรู้ ว่ามันจริงไหม
ศัตรูคุณคงจะขำกลิ้ง ถ้ารู้ว่าคุณมีแรงอยู่แค่เนี้ย เจ็บเหมือนมดกัด คงทำให้นายกรีธามันสะดุ้งสะเทือนได้หรอกนะ
อย่าหวังว่านายจะหลอกเงินจากพ่อฉันได้
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ คุณนางพญา
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี